สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมก็มีข่าวสารยานยนต์มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับฟังอีกแล้วครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นรถ SUV รุ่นใหม่นะครับที่มีการเปิดตัวไปที่ประเทศอินเดีย นั่นก็คือรถ Suzuki Fronx นะครับ SUV รุ่นใหม่ของทาง Suzuki โดย Suzuki Fronx นะครับคือรถ SUV แบบคูเป้ที่จะมาอยู่ตรงกลางระหว่าง Brezza และ Jimny โดยจะจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ของรถ SUV ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งในอินเดียนะครับ รถ SUV เป็นกลุ่มที่เติบโตเร็วที่สุดในตลาดรถยนต์ของอินเดีย เพื่อนำสิ่งที่แตกต่างออกไปการออกแบบของ Fronx จะทำให้แตกต่างจากคู่แข่ง ด้านการออกแบบนะครับ Fronx เป็นรถ SUV ที่ค่อนข้างมีสไตล์ด้วยแนวหลังคารถคูเป้ที่โฉบเฉี่ยว การออกแบบไดนามิกและแอโรไดนามิกจะดึงดูดความสนใจของผู้ซื้อยุคใหม่ ที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีสไตล์และแหวกแนว Fronx ยังคงไว้ซึ่งคุณลักษณะของ SUV ทั่วไป มีตัวถังที่สูงและรูปทรงที่บึกบึน พร้อมซุ้มล้อรูปทรงสี่เหลี่ยม กระจังหน้า Next Wave ซึ่งเป็นแผงด้านหน้าสีดำทั้งหมด พร้อมแถบโครเมียมหนาตัดขวาง ดี อาร์ แอล เอส แบบแยก สาม ดวง ในขณะที่ด้านหลังนั้นเป็นรถรุ่นแรกนะครับ ที่มีไฟท้ายเชื่อม แอล อี ดี ที่พาดผ่านประตูท้าย แผ่นกันกระแทกด้านหลังเพิ่มรูปลักษณ์ที่ดูบึกบึนขึ้นให้กับรถ Fronx ด้านความปลอดภัยก็มีการติดตั้งให้มาอย่างมากมายหลายรายการ เช่น ถุงลมนิรภัย หก จุด เบาะนั่งสำหรับเด็ก ไอโซฟิก โปรแกรมควบคุมการทรงตัวแบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และระบบช่วยเบรกและอื่นๆอีกมากมาย ในด้านของขุมกำลังนั้น จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ที่ให้กำลัง แปดสิบแปดจุดห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร มีตัวเลือกระบบเกียร์ทั้งแบบธรรมดา ห้า สปีด และแบบอัตโนมัติ ห้า สปีด และสำหรับรุ่นท็อปนะครับ มีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบมาด้วย สำหรับ Suzuki Fronx นะครับ ที่มีขายที่อินเดีย จะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน อินเดียรูปีนะครับ หรือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสอง บาท และรุ่นที่แพงที่สุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน รูปี หรือประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ก็คาดหวังว่าทาง Suzuki จะนำรุ่นนี้มาขายที่ประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะว่าดูจากรูปทรงการออกแบบแล้วสวยงามสามารถสู้กับรถค่ายอื่นๆได้อย่างแน่นอน หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ